สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปไฮไลท์นะครับ deck Secret Rogue นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า deck Secret Rogue นะครับตัวนี้เป็น deck meme เนาะก็วิจัยเนี่ยอาจยังไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะมีเวอร์ชั่นที่เก่งกว่านี้ออกมานะครับแต่ว่าเท่าที่เล่นเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับก็ deck ของเรานะครับจะเล่นกับตัวของฮาคิอัสนะครับจ่าย4ได้ 5-4 เนาะซ่อนตัวเสียงสุดท้ายนะครับฮาคิอัสเนี่ยจะเข้าไปสิงในการ์ด Secret หรือว่าการ์ดกับดักของเรานะครับแล้วก็หากการ์ดกับดักของเราเนี่ยทำงานเนาะฮาคิอัสเนี่ยก็จะฟื้นคืนชีพออกมาบนสนามอีกครั้งนะครับแล้วก็เนื่องจากตัวฮาคิอัสเนี่ยมีความสามารถซ่อนตัวแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ได้ค่อนข้างยากนะครับถึงแม้จะเคลียร์ได้เนี่ยน้องก็ยังเข้าไปสิงกับ Secret นะครับถ้าไม่ใบเนี่ยต้องบอกว่า deal damage กับสู้กับมันเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะครับก็จะโดน5 damage 5 damage 5 damage ทุก turn นะครับเลยเป็นที่มานะครับว่า deck ของเราเนี่ยก็จะต้องมาเล่นกับตัว Secret นะครับ Rogue ตอนนี้นะครับมี Secret ดีๆหลายใบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสถานการณ์ยุ่งเหยิงเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้เวทมนต์เนี่ยนะครับเราก็จะได้แมงมุม 3-4 ที่มีซ่อนตัวเนี่ยลงมารอตีฝั่งตรงข้ามนะครับนะแมงมุมตัวนี้ต้องบอกว่าการซ่อนตัวเนี่ยดีมากๆเนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าไม่ใบถ้าไม่ damage AOE เนี่ยก็จะเคลียร์ได้ยากนะครับรับ damage ชัวร์ๆใบที่2นะครับตัวสาบานเท็จนะครับเป็น Secret ที่เหมาะกับคาคิอัสมากๆเพราะว่าเป็น Secret ที่ trig Secret ถึง2รอบนะครับเนาะสาบานเท็จเนี่ยนะครับตอนลงมาเนี่ยมันจะไม่ activate ถูกไหมมันจะไม่ activate ใน turn เรานะครับแล้วก็ discover ตัว Secret ใหม่อีก1ใบนะครับซึ่ง Secret เนี่ยอาจจะเป็น Secret Hunter Secret Rogue ด้วยกันเองนะครับหรือว่าจะเป็น Secret Mage นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะเลือก Secret Mage ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีตัวของทรยศซึ่งหน้านะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้จั่วการ์ดนะครับแล้วก็ในส่วนของโกงความตายนะครับเราก็จะได้ minion ที่ตายมาเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับก็สามารถใช้ combo กับตัวของแอสโรก็ได้นะครับตัวของตัวนักขุดสุสานชวนสยองนะครับฮาคิอัสเองก็ได้นะครับเนาะหรือจอมเวทลวงตาสเคิร์ตเนี่ยก็ไม่แย่เช่นกันนะครับยิ่งคาบาทัวเนี่ยโอ้โหได้ tempo หนักเลยนะครับก็สามารถเล่นได้กับหลายๆหลายๆตัวเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเซตนิดนึงนะครับก็เลยใส่มาแค่ใบเดียวและนอกจากนั้นนะครับเรายังมีในส่วนของคนแปลกหน้ามีพิรุษเนาะในการเสกพวก Secret จากคลาสอื่นเนี่ยมาช่วยเราได้ด้วยนะครับก็เป็นการเสริมที่ดีนะครับและเมื่อเล่น Secret นะครับเราก็ต้องใส่เจ้าพ่อ Secret นะครับก็คือในส่วนของช่างทำอัญมณีเงาฮานานะครับใบนี้เนี่ยทุกครั้งที่เราเล่น Secret เนี่ยเราจะสามารถ Discover นะครับ Secret ใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้ปวดหัวกับการแบบ Play Around Secret นะครับเนาะเพราะว่าการที่ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นกับดักวางกับดักหรือว่าวาง secret อะไรไว้เนี่ยนะครับทำให้ tempo ของเขาเนี่ยเล่นลำบากมากๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ Secret นะครับ ต่อไปมาดูในหน้าของ Concoction มั่งนะครับ Concoction เนี่ยนะครับก็จะมาไม่ครบนะ จะมาแค่ในส่วนของนักผสมสารนะครับ เข็มขัดแล้วก็มาเป็นกลู1ใบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มทรัพยากรช่วงต้นเกมนะครับ หรือว่าหาแค่ตัว Concoct เนี่ยมาช่วยแก้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็น Concoct ดำนะครับค่าตัวใหญ่ Concoct แดง burst damage ถูกป่ะหรือว่า Concoct เหลืองที่ใช้บ่อยมากๆนะครับ ใช้ในการเร่งจั่วด้วยเนาะนะครับ ก็ combo ของ deck เรานะครับ ก็จะ mainly on ตัวจอมเวทลวงตา Scourge นะครับ ใบนี้เนี่ยนะครับ เมื่อมันตายเนี่ยมันจะ Copy 44 การ์ดเสร็จสุดท้ายในกองเรา 1 ใบนะครับ ซึ่งการ์ดเสร็จสุดท้ายของเรานะครับ มีแค่ใบเดียวก็คือในส่วนของตัวฮาคิอัสนะครับ ในเกมนึงเนี่ยเราสามารถเล่นคาทิอัสได้ 3-4 ใบกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใช้ตัวของจอมลวงตา Scourge นะครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นจริงเนี่ยนะครับ ก็แค่ 1-2 ใบเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะ เป็น main หลักเลยนะก็คือมือ mulligan 1เนี่ยก็ต้องเก็บไว้นะครับ แล้วก็ใบอื่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนเสริมที่ Rogue เนี่ยควรจะมีอยู่แล้วนะครับ Queen เนาะก็สามารถใช้แตรเนี่ยเรียกขนาดยักษ์ได้ไวนะครับ บาง turn เนี่ยจริงๆในเกมตัวอย่างเนี่ยพี่สามารถเรียก Queen มันตั้งแต่ turn 2นะครับ ต้องบอกว่ามันกดดันฝั่งตรงข้ามแบบหนักมากๆนะครับ Cabatur นะครับเป็นการ์ดแก้บอร์ดนะครับที่ดีที่สุดของ Rogue เลยนะครับ แก้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดนำก็ตั้ง tempo ได้นะครับ บอร์ดตามเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้ 2 ตัว แล้วก็burst หน้าได้อีก 4 damage นะครับสำหรับ Cabatur เนาะแล้วก็สุดท้ายเทสเกเมนเนี่ยอาจจะพิจารณาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเทสเกเมนเนี่ยพี่เอามาเล่น replay ตัว secret ต่างๆนะครับที่ได้จากตัวของ คนแปลกหน้ามีพิรุธหรือว่าในส่วนของท่านจามิอาฮานานะครับหรือว่าจะ replay ขนาดยักษ์ของราชินีอัชราก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ value อาจจะไม่มากนะครับ ก็พิจารณาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเซอร์ฟิลลี่นะครับมาใช้ในกรณีที่ตัวฮาคิอัสเนี่ยใบจริงขึ้นมือเนาะเพราะว่าถ้าอาคิอัสใบจริงขึ้นมือเนี่ยไอตัวของจอมเวทลวงตา Scourge เนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ถ้ารีบขึ้นมาค่าขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบเปลี่ยนเป็นมือเซอร์ฟิลลี่นะครับเพื่อเอาน้องเนี่ยไปไว้ข้างล่าง จะได้ให้ตัวของจอมลวงตา Scourge เนี่ยเล่นได้ง่ายๆเนาะโอเคครับ ในส่วนของหน้าที่ของการ์ดต่างๆใน deck เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมจริงนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหน แล้วก็ค่อนข้างปั่นประสาทขนาดไหนนะสำหรับ Secret Rogue นะครับ ไปดูกันเลย
MC บลินทรอนพบกับโอ เริ่มเลยเริ่มเลย MC Blingtron in the house.
MC Lilight in the house อันนี้สองอ่ะเล่นได้แต่ใบเนี้ยต้องเก็บ อันนี้ไว้เล่นเซต secret หลังได้ secret อะเราอยากโอ้โห <laughs> ก็จะพูดว่า secret อยากเก็บ โอเค queen มาดีนะ เราต้องเล่น secret ที่ trick ยากๆหน่อยนะครับ อ้อย แม่งตีแล้วแม่งกระเด็นเลย จั่วดีนะ แล้วก็ฟ้าไม่แย่นะ รีไลท์สายฟ้าเหลืองนะครับ ยาที่นี่คือยาอะไรยาฟ้าเหลืองนะครับ ผมแม่งเคาะเก้งไปแล้ว ทำไม Demon Hunter มีเก้งอ่ะ ทำไม Demon Hunter มีเก้งอ่ะ turn หน้าเราปาด queen ได้นะ
ตัวประหลาดอยู่ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วไม่ใช่มาดีเป็นของพีทเหรอครับอะไรคือมาดีของงง
รูปปั้นอามาทูขนาดเท่าตัวจูริง
อ๋ออามาท ขนาดเท่ารีไลท์ เดี๋ยวเธอหน้าเปิดนี่ได้เปิดควีน เคลียร์เลยเหรอ นี่คีนคีน1122ขออนุญาตขึ้นฮาคิลาส อาจจะตัดมืออาจจะยอมจะเล่นตัดมือให้เต็ม curve
เดี๋ยวนะ ขอข้าคิดแป๊บ ไม่ใช่หลุมค่ะ
ตัด relic ได้นะ
เซ็งอย่าช้า
ตัดไป อ๋อนั่นมีดาอ๋อ อะไรครับเนี่ย เชี่ยแกะรูนว่ะ แม่ง กะเอาตายอ่ะ ความหมายแฝงเคาน์เตอร์ได้ counter spell พี่จะขึ้น queen ได้เดี๋ยวเขาจะ counter spell แล้วก็ key เราก่อนถูกไหมฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ขึ้น queen อาจจะเล่นแค่นี้โอ้แต่โอ้จะเล่นแต่เล่นนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ secret เลยนะเนี่ยแล้วมึงจะไปซ่อนตัวไหนเนี่ยไม่มีปัญหาอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากไม่ใช่หน้าที่เราคิดหน้าที่เขา
เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
หน้าที่เขา <laughs> ไม่ใช่หน้าที่กู <laughs> ไม่ใช่หน้าที่กู <laughs> หน้าที่เขาคิดว่าจะแก้ยังไงอุ๊ย สโกน เราไม่ต้องรีบสโกนอุ่นแล้วแม่งจั่วเป็นเวทด้วย <laughs> มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
มนตราสูงล้ำไหลแล่นทั่วร่างข้า
โอเคแล้วปาดอีกทีนึงนี้เหรอ8
เป็นนิรันดร์
ไปจึ๊บ เอาได้ฮาคิระอีกใบหนึ่งแล้วก็อันนี้โผล่มาโอ้โหแล้วแหม่มันวุ่นวายดีเนาะ แล้วอันนี้ออกไหมออกหมดเลย ดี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 นะเนี่ยดีเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ กลเสกแมวไหม กล
เดี๋ยวนะ ขอข้าคิดแป๊บ
อันนี้ดีกว่ามันให้แบบงงๆ ไม่ไงล่ะ แล้วก็ลงฮาคิระไปอีกใบหนึ่ง แล้วก็ลงอันนี้ไปอีกใบหนึ่ง แล้วก็ขึ้นควีนไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเดี๋ยวเธอหน้าควีนอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นเวทอันนี้ถูกปะแม่งไม่กล้าหรอก
วางแผนกันมานานพอแล้ว ลงมือได้
วางแผนกันมานานพอแล้ว ตีไปดิวะตีไปดิวะ <laughs> มันจะวุ่นวายหน่อยเด็กนี้มันจะวุ่นวายหน่อยแต่มันจะโอเคเชื่อพี่ โอเค test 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แรปโซดี้แรป3โอ้ ไม่เป็นปัญหาไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราเปิดให้ก่อนเปิดแต่ แล้วมึงเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขาตัวเองอะ <laughs> ประตู
มีใครตามมาไหม
มึงเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขาตัวเองอะเพื่อน มาลงมินเนี่ยนก่อนมาโดนอันนี้ก็จะเกิดหลังอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยมันก็ดูเหมือนเล่นได้แล้วเนี่ย ดูไปไปมามาก็เหมือนจะเล่นได้นะ แค่ว่านายลงมินเนี่ยนไม่ได้แค่นั้นเอง อ๋อ อุ้ยมันตัดแขน มันตัดแขนเข้ามาทัวตัดหัวด้วย เดี๋ยวเข้ามาทัวหนึ่งหัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตะโกน ไม่เป็นไรตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนมือก่อนเล็กน้อย
บอกตามตรงท่าทางข้าจะส่งถึงซะแล้ว
โอเคตอนนี้เรามีมันนี้พอดี สบายสบายอุ้ยมีตัดมือด้วยชอบตัดมือไหมชอบตัดมือดิครับตัดมือไป
ไม่ใช่หลุมพราง
โอ้ของดีทั้งนั้นเอาตัดกอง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  ขออนุญาตใส่ secret อีก2ใบนะฮะโทษที
เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด อาการจะเริ่มแรงหน่อยนะ
มันก็จะ วุ่นวายหน่อยนะครับ โอ้โหมันอะไรครับเนี่ย <laughs> มันอะไรครับเนี่ยเด็กอะไรครับเนี่ย
ถึงเวลาแล้วเราต้องก้าวออกจาก
นี่ไงถึงเวลาแล้วโดนฮาคิรัสไป ถึงเวลาแล้วนี่มา2ตัวเบาๆเบาๆ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอาไปสุดเซตหนึ่ง
แล้วไฟแห่งไททัน
ไป เรียบร้อยโดนไปอีกตัวอีก2ใบ อีกหนึ่งฮาคิรัสเฮ้ยเล่นได้นะเนี่ย50 50 15 18 19 20อ่ะ20 on board อ่ะตอนเนี้ย
เวลาเดินอยู่
รีบเข้า
23อ่ะ <laughs> เรียบร้อย ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ออกฤทธิ์ถึงตาย โอ้โห น่าเชื่อตายเลย
ไม่มองมุมอื่นบ้างเลย
พรสวรรค์ด้านพวก
อุ้ย <laughs> สบายสบาย ชนะนะครับ สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง
MC Blingtron พบกับ
สวัสดีครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะดูเหมือนกันนะ
Storm Ray
สวัสดีกิติพักด้วยนะครับ
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
MC Blingtron in the house.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคอยควีนมะเนี่ยคอยควีนมะเนี่ย เรียบร้อยได้แล้ว นะครับ ไอ้ตำนานเปลี่ยนพลังฮีโร่มันดีไหมครับก็ พอได้มั้ง เอาเลยเหรอ เชื่อตัวนี้มันรีบจัดเลยว่ะ
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
ยาฟ้า แล้วถ้าเป็นคอยคิงถ้าคอยคิงจะกลายเป็นเกลาดอสครับผมนี่ไงมันต้องมีคนชง อ๋อมันอ๋อเรียก2ใบโอเค เราขาดเวทใบหนึ่งอะโอเคเพปเดี๋ยวนะอ๋อเราคอยเพปปาดควีน คอย เพป ปาด
วางแผนกันมานาน
วางแผนไหมล่ะ
ได้
เขาก็รีบเนาะผู้ชายคนเนี้ยรีบเกิน
จงคำนับราชินี
คัดกลางอีกแล้วมึงเอาคัดกลางมาทำไม
ดูแลด้วยความรัก
ขยันหาจริงคัดกลางเนี่ย
ความใส่ใจ ความตาย
จงคำนับราชินี
มันตัดแขนไปแล้วมันตัดแขนไปแล้ว บ้าบอ พูดเล่นเทปจุลอนมือหนึ่งอีกมือหนึ่งอ่ะขาด <laughs> พูดเล่นจุลอนมือหนึ่ง โอ้ดูหน้าแม่งจัดหนัก เฮ้ยมันแบบไม่ฟอร์ดใช่ไหมมันเล่นแบบไม่ฟอร์ดใช่ไหม อ้าวดีโต้ดิ เดี๋ยวนะ
ข้าขอยอม
อ้าว <laughs> เรียบร้อยสบายสบายไปซะแล้ว
MC
โหแล้วเจอ hunter กูจะรอดเหรอเนี่ย
พบกับเร็กซ่า
ไป
ข้าทำตามสัญชาตญาณ
MC Blingtron in the house.
วันนี้ดีเนาะ จอมเวทลวงตาสเคิร์ต
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเจอโคตรหนอนอ่ะเปิดเบสเปิดเบสเปิดเบส
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
นี่ฮะ หนอนอะไรหนอนอะไรนี่หนอนนอนไม่รับ <laughs> เราต้องเชื่อมั่นเราต้องเชื่อมั่นใน Lilight ดิ โอ้ย เชี่ยแม่งกระเด็นโคตรไกลโดน damage ทีนึง
มีใครตามมาไหม
ออกฤทธิ์ถึงตาย
Trigger เดลเทิร์นน่ะน่าจะยังอยู่เนาะน่าจะยังอยู่เสียดายจังเพราะมันฟอร์ดว่ะ
ออกฤทธิ์ถึงตาย
อันนี้เขาอาจจะปึ๊กปึ๊กมา
เจ้านะติดตั้งนี่ให้ข้าหน่อยได้ไหม
โอเค อันนี้มีใครเคยสอนยังว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะให้เราเลือกอะไรให้เลือก mage ไว้ก่อนให้เลือก mage ไว้ก่อนดี ไม่ต้องคิด <laughs> mage เสมอ
ตัวประหลาดอยู่ข้างหลัง
พวกมันรู้ตัวแล้ว
โอ้โห น่าเชื่อ
ออกฤทธิ์ถึงตาย
นะ <laughs> พี่สอนเองนะครับแต่ไม่เคยบอกความจริงนี่ไง Lilight ไม่อุ้ย อ๋อตีเคาน์เตอร์ตีเคาน์เตอร์เขาตีเคาน์เตอร์ตัวนี้ ถ้าเคาน์เตอร์ต้องB 46ใช่ไหม B 46 B O 2ป่ะ O 2ไม่เคยเล่นกันเลยเด็กๆอ่ะ โอ้โหไม่เจ็บซะเยอะด้วย อันนี้ขออนุญาตเช็ค secret ก่อนได้ไหมขออนุญาตเช็ค freeze ก่อนได้ไหม
พวกมันรู้ตัวแล้ว
อ๋อ turn หน้ามันมี turn เป็น turn หมานี่หว่าก็ต้องเอาตัวนี้เช็ค เดี๋ยวนะเอาตัวนี้เช็คตัวนี้
ออกฤทธิ์ถึงตาย
พวกมันรู้ตัวแล้ว
บู
เร็วอย่าช้า
แล้ว
โอเคกดดันไปนะเพราะ hidden meaning นะครับไปสุดท้าย โอ้ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด พี่ว่าเราต้องตัดมือเขาว่ะ คืนนี้แมนยู3แต้มครับดีครับทีมระดับ tier S ก็ไม่ต้องกลัวใครอยู่แล้วป่ะ
ออกฤทธิ์ถึงตาย
เช็ค โอเคเรายังเคาน์เตอร์นี่อยู่ก็จะมี drop หนึ่งถูกไหมฮะเรา ลง minion อาจจะมีงูมาใส่เราแต่ต้องตัดแต่ก็ต้องตัด
ไม่ใช่หลุมพราง
โว้
อย่าช้า
มีใครตามมาไหม
Hidden Meaning ยังไงล่ะน้องชาย
กากล้องของข้า
No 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 no
นี้
counter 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 ไม่เอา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 ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สู้ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ได้เช็คไม่ได้จะรู้เรื่อง